สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไอคุงแคสมี่อยู่กับผมไอคุงนะครับวันนี้ก็ เออมา cast เกม เออ Terraria นะครับไม่ได้เรียก cast หรอกมั้งก็คือผมเล่นไม่เป็นหรอกนะครับก็จะมาลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ใช้เวอร์ชันเก่านะครับ อ่ามาจะเล่นซิงเกิลนะครับ อ่าผมสร้างตัวไว้หลายตัวเลยอ่ะ แล้วผมจะปรับ ตัวไหนดีวะ ผมจะไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะเอาตัวไหนก็ได้นะครับอ่ะ ชื่อแนมฮะ โอเคนะครับ โอเคครับ เอาโลกระดับสมอลแล้วกันนะ อ่ะ เบอร์เวอร์ อ่ะโอเคครับ ก็ขออภัยเรื่องเสียงนะครับ ทุกอย่างนะครับ โอ้ยตรงนี้กระตุกขอโทษนะขออภัยนะครับ โชคดีที่ผมไปเจอโปรแกรมแฟลชที่เป็นตัวเต็มนะครับ ก็คือดีนะครับดีครับ ก็สำหรับคลิปแรกนะครับมีคนน้องคนหนึ่งค่ะเอ้ยไม่ได้เรียกน้องก็ได้ครับเรียกใครก็ได้ <laughs> คือเขาว่าคนหนึ่งเขาว่าถามผมว่าเอ้ยเขามาบอกผมว่า เขาอัดได้แค่ยี่สิบเก้าวินะครับก็ เออไม่ใช่ตัวเต็มไม่ใช่ของแท้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเอามาให้นะไปหามาให้แล้วกันนะครับถ้าหาไม่เจอผมก็จะดาวเวอร์ชันให้นิดนึงนะครับคงไม่ว่าผมนะ เอ่ออันนี้มันคงไม่เสียเวลามากนะตอนนี้ผมจะเอาแค่สร้างบ้านได้ก็จบนะครับก็คือ <laughs> โอเคนะครับอ่าทำไมมาเกิดในโลกนี้วะ อ่ะ ผมเล่น Terraria เนี่ยที่จริงผมเล่นไม่เป็นหรอก จะบอกให้ คือผมเล่นไม่เป็นนะครับ Terraria เนี่ย จะบอกตั้งแต่ <laughs> ชาติที่แล้วเราเล่นไม่เป็นนะครับเล่นไม่เป็นจริง มาผมจะใช้ แบบ ที่จริงผมเล่นไม่เป็นนะ <laughs> แล้วก็เล่นไปเฉยๆนะเล่น ก็เห็นคนเขาเล่นเยอะแล้วเห็นว่าเล่นก็สนุกดีนะครับ ก็ ผมก็รู้สึกตัวเองโชคดีมากไปเจอโปรแกรมแฟลชตัวเต็มมา แต่นี่ผมดาวเวอร์ชันนะ แล้วถ้าเกิดผมไปเจอโปรแกรมแฟลช full แล้วก็ของแท้ที่อัดได้เต็มของ โปรแกรม Fraps เวอร์ชัน สามจุดห้าจุดเก้าเก้า นะผมก็จะไปทำให้นะครับแต่ตอนนี้ผมใช้โปรแกรม Fraps สามจุดห้าจุดเก้า อยู่นะครับเพราะว่ามัน เต็มอยู่นะฮะอ่าแล้วผมจะขึ้นยังไงวะ อ่าเอาเงี้ยกันนะผมจะโดดลงไปโอเค ผมเจอสลามหมดแล้วนะครับขออภัยที่เจอสลามนะครับ จะเจอเจอแล้วแม่งมันมันผิดตรงไหนวะอ่ะเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมผมไม่ชอบเลย เออเอาเป็นบ้า ผมจะตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ สักครู่นะขอ ขอขอตัดคลิปก่อน โอเคนะครับก็กลับมาอีก ครั้งนะครับ สำหรับ Terraria นะครับ โอเค ฮึบ เออสักครู่นะครับ มา อ่า ก็ ทำแต่คนอาถามทำไมผมถึงไม่ cast เกมสเปคสูงๆบ้าง <laughs> ผมกลัวคอมพังจริงนะครับก็คือคอมผมมันกากมากนะครับ กากมากนะครับ ก็คือแรม สี่กิกนะครับแรมสี่หรือห้าก็ไม่รู้นะครับ สี่ห้า สี่กิกหรือห้ากิกก็ไม่รู้ แล้วก็ ซี พี ยู สามจุดศูนย์นะครับส่วนการ์ดจอนะครับ ห้าร้อยสิบสองนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์แปดสิบ กิกนะครับเห็นไหมครับกากไหมล่ะ เออ โอเคนะครับ แล้วผมก็ใช้ Windows เอ็กซ์ พี เอส ที สามนะครับ อ่ะผมจะขึ้นยังไงวะ อุ๊ย ผมจะหนีสลามนะผมจะไม่ยุ่งกับมันนะผมงอนนะ อ่ะฮะ เออ ผมงง โอ้โห โอ้โห ผมเล่นไม่ถนัดจริงครับเกมนี้ อย่างที่บอกเลย เฮ้ยมาผมโง่นะนี่สลามมันโซโลบออุโซโลบอโซโลบอ เฮ้ยช่างมันนะ โอเค โอ้ย ทำไมโซลามชอบรังควานไอจริง หุ้ย ทางอื่นมีไม่ต่อยเหรอวะ เออ โอเค โอ้โห เล่นเกมนี้แล้วนึกถึงมาริโอเลยภาพ สองดี เหมือนกันครับ มีเห็ดด้วย โอ้ยยิ่งนึกถึงเขาใหญ่ โอเคนะครับ โอเค ถ้า อาจจะเสียงผมอาจจะ เปลี่ยนเปลี่ยนไปหรือไม่ ถ้าเกิดเสียงเปลี่ยนก็ขออภัยเพราะว่าผมเป็นหวัดอยู่นะครับ เอ้ยนะครับ เอ้ยไม่ชอบออกจริง ไม่น่ารำคาญนะมันติดกับหูฟัง โอเค เอาเป็นว่า Terraria นะครับ คือ ไอ้พวก อย่างอื่น part หนึ่ง part สองนะครับ ก็ผมก็หาเวลาว่างมา cast อยู่เฮ้ยที่จริงผมก็ว่างอะแหละแต่ผมขี้เกียจ cast นะฮะ โอเค พอ cast แล้วไม่มีใครดูมันก็นะ มันก็รู้สึกไม่ดีนะก็ cast ไปครับ เอาให้มีคลิปเยอะๆเลย แต่ผมรู้เลย คลิปเยอะๆแต่ก็ไม่มีใครสนใจหรอกนะครับ เพราะเราไม่ดังนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่อยากเป็นคนดังหรอกนะ คนดังก็ โอ้โหขอ subscribe ขอ เฟซบุ๊ก เอาแค่เป็นคนดูแต่ก็ไม่ต้องดังก็พอนะฮะ โอ้ ผมว่าผมต้องสร้างบ้านแล้ว หาที่ที่สร้างก่อน ที่จริงนะผมก็ เกมนี้ผมชอบตัวอย่างนึงนะครับ ก็คือ ให้เรื่องข้างในอ่ะ สุดยอดนะ แต่ถ้าจบคุณหนูถ้าเกิดผมสร้างบ้านเสร็จเมื่อไหร่ผมจะจบคลิปเลยนะ เพราะว่าผมขี้เกียจเล่นต่อนะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาหรอก โอเคผมจะสร้างบ้านตรงนี้นะครับ อ่ะ สร้างแบบลวกๆนะ ใครว่าผมสร้างบ้านแบบกากๆก็ขออภัยนะไม่ผม คือ อ่ะโอเคนะครับ เนี่ยบ้านสุดยอดนะ นี่ครับ เนี่ย โอเค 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 ไปเรื่อยๆ โอเคเดี๋ยวรอให้มืดก่อนนะมืดปุ๊บผมจบคลิปเลย โอเค ไม่ต้อง เป็นห่วงนะครับ คลิปนี้ผมว่าผมจะไม่เล่น Terraria ต่อหรอกมั้ง เอาเป็นว่าผมจะปักทอสนะฮะ ที่จริงน่าจะปักนอกบ้านอุ้ย โอเค เดี๋ยว ก็ ขอ รอให้มืดอีกนะฮะ เดี๋ยว คลิปนี้ผมจะไม่ทำต่อนะผมจะเล่น Terraria part นี้ part เดียวนะ เพราะผมรู้ว่าผมขี้เกียจ cast อีกอะ ช่วงนี้ผมเรียนด้วยไง อ่ะ ก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะผมรำคาญนะ